ทำทำทำ
ไม่พอเรามาเติม
แล้วไม่เดือนเอาตะกร้าลงนี้ก็ได้
อันนี้ของหนู
แซ่บนัวยั่วๆจ้า
มาจ้า
จะกินผอมมันบ่เนี่ย
แต่นั่งบนแค่นี้ได้ใช่ไหม
บอ
ใช่ให้นั่งบนแค่ตะกร้าลงมันจะได้ไม่กีดกัน
ถ้าท่านประธานอยู่
กินข้าว
มันจะได้บ่แง่กัน
เฟิร์น
เรียบร้อยแล้วตี
ไป
ช้อนไม่พอ
เรียบร้อยกินยากยัง
ผมไม่รีโอเห็นป้อมแปมเลยไปดูใบเฟิร์นยัง
ไปดูไอ้เบิร์ดแทน
แม่หลีเอาไป
วันนี้ยังไม่ว่างไปดูใครเลยเนี่ย
แม่หลีเอาปลาทูไป
ขโมยน้ำหน่อย
แล้วฝนก็ตก
แม่มนค่ะ
น้ำอยู่ในถังหนี
ฝนตกตลอดจานอันนี้มาแบ่ง
เอาแล้วเราอยู่ห้องไหนห้องบัวบานห้อง
ห้องเพชรจ้ากับห้องบัวบาน
บัวบานค่ะ
พระเจ้าบัวบานห้องนาโนไม่มีเหรออ๋อไม่มีเพราะว่ามันอยู่ในโครงการ
ห้องนาโนไม่มีไงก็ไม่อยู่ในโครงการ เลยไม่มีห้องนาโนเลย
ห้องนาโน
ต้องเอาไปเข้าโครงการ
จะเข้านี่อยู่เนี่ยอบจนี่
เฟิร์นเอาโนไปหน่อยฉันอยากได้ห้องโน นี่ไงเสืออยากเข้าอบจ
นั่น
เขาไม่รับเนาะ
เออ
เออเขาไม่รับเนาะ
ไม่รับไม่รับไม่รับ
เข้าอบจ
ช้อนหมด
อบจแต่ต้องทำงานนะ
นี่ ใช่อันนั้นของอ้น
อาทิตย์ละครั้ง แม่ไม่อด
นี่ค่ะแม่เดือน
อาทิตย์ละครั้งเนาะครั้งละ
เย็นนะคะ
2 นาที
เอาเย็นไหมคะ
ช้อนหมด
<laughs> คุยเล่น
ช้อนหมด
ฮัลโหล
มีไหม
อะไรไอ้มูสร้างน้อยไปผูกเลยซื้อบ่ฮะอด
เหลือแต่ซ่อม
มูสร้างน้อยกับไปผูกท้ายรูปส่งงาน
ก็แกว่าช้อนไม่หมดไง แม่เดี๋ยวช้อนแม่เนี่ยไป
ช้อนพลาสติกเมื่อกี้ไม่เห็นอยู่
เอาช้อนพลาสติกก็ได้
แม่หลีเอาน้ำเย็นไม่เย็นคะ
บอช้อนอะไร
เอาเย็น
แม่หลีจ้ะหัวปลาทูใครจะเอา
เอาช้อนเด้อช้อนฉันยาวมันอยู่ในตะกร้าแม่
ใครกินหัวปลาทูบ้าง
แม่เดือนได้ยัง
พอดีแม่มีน้ำ
มีอยู่
มียังคะ
ข้างล่างนะกินหัวปลาทู
แม่มนเอาไม่เย็น
ไหน
นั่นไง
เนี่ยค่ะอุ้ยแล้วมันไม่ติดคอ
นี่ ไง
เอาไว้นี่แหละ
ครูอ้อนกินหัวไหมอะ
ไว้จะให้มันกิน
แม่ก็มีแก้วลูกสาว
เอ้ยนี่ไงหัวปลาทู
อย่าให้มันกินมัน
แกลูกสาว
นี่
มันจะอยู่ในการ
แกลูกสาว
อันนี้ของอะไรชื่อ
ยังไง
ชื่ออะไรนะ
เอ้ยแต่พรุ่งนี้พวกแม่จะใส่เสื้อนาโนกันอีกนะ
อืม
ที่จะไปวัดอ่ะ
เขาสาสักนะ
ตุน
แต่
ไม่ผมตุนมาเยอะอยู่
เอาย่ายหัวปลาทู เจ้ากินบ่นี่
หัวปลาทูก็กินตาตาเลยเจ้าแม่กับคนอยากตากันกิน
เออ
ชอบตาพี่หลี
เขากิน
ชอบตา
ไม่ชอบ
ตา
แซ่บ
เขากินตาปลาทูเด้
เออเหมือนหลานเลยหลานก็แย่งตาปลาทูกิน
ว่าอยากอยากตาตาปลาทู
เปิดมาตัวไหน
อะไร
โถสงสาร
เปิดมาไหน
นั่นไปหมดเลย
เอ้า
มาหนีก็ได้
บ้านนี้คือไฟบ่ตก
เอาเขาใจเขาไฟเนาะ
คนละเฟสคนละเฟส
ฮะ
เออคอยนึกว่าจะเฮ็ดเจ้า
เปิดมา
คนละเฟส
เป็นหยังก็มาเลยคือ
มันมี กี่โซนนี่หมู่บ้านช้างนี่
มันมี3เฟส
ไอ้
เข้าหากัน
กี่โซนกี่โซน
แม่มนขยับมานี้ได้ไหม
ใครมีช้อนพลาสติกมั้ง
เขาเรียก
ของ
เป็นเฟสไง
แสดงว่าโซนฝั่งนี้นี่คือ
ใช่จะเป็น
ฝั่งไหน
พอไหมคะ
เส้นเดียวกันกับของ
เอาไอ้
ใช่
ค่าย
ใช่
ช้อนกับจาน
อันนี้เส้นอีก
อ๋อ
ป้านมีจานอีกบ่
เส้นหนึ่ง
เอียงวะ
จานกับช้อน
มันคนละเส้น
มีช้อนพลาสติกหมดบ้านแล้ว
หมดกันหมดเลย
ไม่มัน
ต้องไปล้างใช่ไหม
ขออันเบบีก็ได้นะหรือใช้อันเบบีได้
น้ำวัดกับอะไรอีกน้ำต้นกับอะไร
ไม่ใช่
คนละโซนคนละโซน
ต้องไปซื้อ
แม่ค่ะขอ
มันได้ซื้อ
จานเองได้ไหมคะ
เพราะว่าตอน
ไม่
หรืออันนี้ใช้เฟิร์น
งวดนั้นเพราะว่าเราเอาแต่มันเนี่ยมันเอา
เรามีช้อนพลาสติกไหม
ทำไมกินน้อยจัง
เฟิร์นตอนนี้
บอ
มัน
กินได้หลายรอบ
กินได้หลายรอบ
ไอช้อนพลาสติกเมื่อวานที่เรากินก๋วยเตี๋ยว
พรุ่งนี้ก็จะถวายเทียน
เดี๋ยวจานไปหนึ่งยัง
ไม่จำ
ไปเอามาให้
ไปแก้บนบ้านคุณตาก่อน แล้วก็กลับมาถวายเทียน
ห่อน
โอ้เห็นพริกแล้ว
แม่อ่อยค่ะหนูขอมีดหน่อยค่ะ
น่าจะเผ็ด
นี่ไง
ไม่หลีเอามี
สดมีอยู่
เออเนี่ยช้อนนั้นก็ได้
ไม่อ้ำกินข้าว
มาเฟิร์น
มากินด้วยกันเลย
เย็นมาผมรู้เลยว่าผมว่าต้องมาเจอกัน
มาไหมอ้น
เก็บไว้
แม่หอยเสร็จยัง
แม่หอยไม่กินค่ะ
เขาไม่กินมื้อเย็น
โอ้ รถ อยู่ฝั่งนู้น เออมันก็คนละสีเนาะ สีเขียวทองกับสีเขียว เขียวทองกับเขียวไอ้อะไรนะ แจ๊ดแจ๊ด
หวยหน่อยหลายอยู่เลยนะ
ฝั่งนู้น
หลายอยู่เผื่อย้ายเนี่ยกะละแม่เราโรงเรียนเราจะไปกินน้ำมู
เลิศทำไมเลิศเอ็งคันอะไรวะเลิศ
เดือนขอทุกอ้น
นี่ไง
ขอช่วยเล็กหน่อย
ไม่ไปกินเลยค่ะ
ทำทาเจ็บคือได้เพิ่นน่ะ เครื่องมาเลยเครื่องมาเลย
ตาเดชแล้วเนาะ
เอ้าแล้วมาตรง
เออล่ะ
แม่เอาจานเอา ถุงออกจากแม่อะไรนะ
เป็นบรรยากาศกินข้าวแรง ฝั่งนู้นไฟดับนะครับ
มันใจค่าไฟสั่นละ
แล้วตรงบ้านเราไฟดับเหรอ
โซ่โซ่กูจะปล่อยหมาออกมานะ
ห้ามปล่อยลูกน้องนะลูกน้องฉันเต็มบ้านเลย
เออ มันคู่อริกันฝั่งนี้
จานมาแล้ว
เขาลูกมองเห็นหรอ
อะไรฮะ
กำนันไปนั่งไลฟ์อยู่
โอ้
กำนันบอกกินเข่าตีแล้วสิเป็นลมในกูอ่อนเลย
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
แอบแบ่งไปแล้ว
อุ้ยอะไร
เพราะว่ายากไปเนี่ยก็จะหอดกระดาษเต็มถ้วย เต็มถ้วยจะพีคเลย ก็ต้องเจอจางเนาะ
ดีนะโม่ขวบ
พี่ตึง
ต่างทาง
ถามมาสองรุ่นมึงโทรศัพท์ไข่เชียงญี่ปุ่น
ก็กำลังอยากได้รถใหม่หรือเปล่า
บอจะเอาใส่มาเสือรถไม่นักเรียนกับคนแห้งเลย
เราจะได้เอ700แล้วนะ
เออจะไปเข็นผู้ใดกันเลย
โอ้ยสื่อมานั่งเบิ้งตอนเนาะไม่ได้สื่อมาเข็น
เราชอบคู่แต่
ตาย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 สิมาตาย
พี่ได้ขอสอนนะ
เราชอบมีคู่แต่คู่พิสดาร
สอนแตงกิ้วเด็ดไป บ้านมาแม่
เหลือเงี้ยนี่มันก็ยังของไง
แม่อ่อยทำอะไร ปอกพริก
เด็ด
มะเขือ
เด็ดมะเขือพวง
มะเขือคืน
มะเขือพวงมะแข้งมะแข้ง
เออบักแข้งบักแข้งภาษาอีสานบักแข้งผมก็ไอ้บักแข้งคืออะไรนะบักแข้งตอนเป็นเด็ก อะไรคือบักแข้งวะ
เนี่ยเติ้งเอ้ยมากินข้าวเด้อ
บักแข้งคือมะเขือมะเขือพวง ใช่ไหมครับภาษาไทยเรียกมะเขือพวง
ใช่
เอาไปทำอะไรครับใส่แบบ
ใส่น้ำพริกกะปิ หรือกินสดก็ได้
มัน
แต่ว่าน้ำฝนแสบ
มัน
ขั่วนะแม่
มันหืนนะ
แค่รสด้วยอีกอันหนึ่ง
ปูชอบแต่ว่านั่ง
สามอย่าง
นั่งมามันไม่
ข้าวโพดแครอทบรอกโคลี่
จ้าโทรศัพท์มาคอยเนี่ย
โต้อยู่ไหนแล้ว
น่าจะดูลูกชายเขาอยู่
อ๋อ
สามสี่เชือกนั่นนะ
สามสี่เชือก
โอ้ยมีแต่ของน่ากินเลยเนาะ
อืม
ต้มอันนี้อยู่ต้มไก่ให้สามสี่เชือกทั้งแมวในห้องอีก
เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหม
เอ้าแมวยังอยู่เหรอ
อ้าวยังอยู่อีกเหรอ
เดี๋ยวเขามาเอาแล้วก็อีกอพยพมาอีกอพยพสงครามอีกหนึ่งตัว
เหรอ ตกลงเป็นศูนย์พักพิงด้วย
แต่ว่าเขาหยุดกันแล้วเขาให้สงครามอีก
คนเห็นไหม
ฮะ
แต่ว่าเขาหยุดกันแล้วให้สงครามอีก
เขาบอกส่วนเจรจาก็เจรจาไป ส่วนทหารก็รบต่อไป
ทหารก็จะเอาอะไรนะเอาแผ่นดินเรา
เออ ถ้าเขาเจรจากันยังไม่บรรลุก็ทำต่อไป
โอ้น้ำมา
เฟิร์น
น้ำมาแล้ว ใช่ไหม
เสียงเสียงหน่อยนะฉันเสร็จแล้ว
ของมาส่งระวังลื่นนะนั่น
เอาเหรอ
เสียง
เออระวังหล่นหา
แม่หลี บักแข้ง
ตัวเองหยิบไข่ให้เขาหน่อย
อะไรคือบักแข้ง
เอาใส่ข้าวเหนียว
มะเขือพวง
อ๋อ
ไข่เจียว เอาไว้ด้านบนนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
Thank you
โอ้
บักเขือแข็ง
เป็นการกินแบบ ภาคใต้
ผสมผสาน
ผสมกับอีสาน
มากินที่อีสานไง
ภาคกลางก็คือชะอมกับทอดไข่
แล้ว
ทอดปลา
พี่คนนั้นล่ะคะ
อันนี้คือของภาคใต้
ภาคใต้
กะปิอ่ะ
ของภาคใต้ต้องน้ำพริกกะปิใช่ไหมฮะ ภาคอีสานก็เป็นน้ำพริกปลาทู
คนทำอยู่ปะ
แล้วนี่แบบไม่ใช่มีอีสาน
น้ำพริกแมงดาน้ำพริกปลาแดก
เอาไหม แบ่งได้ไหม
ปลาร้า
วนเอาโอ้ยถ้าไม่จานอยู่
เออแบ่ง
เหลือนี่เหลือของคนจริง
คนจีน
คงจริงมีอะไรคงจริงมีไหมไม่มี
พี่บัวทำไม
ไม่มีเลยคนจีนกินได้ทุกเอ้ยกินได้บางอย่าง
ไปเอาไข่มาอีกนิดนึง เผื่อแม่หลี
อะไรนะ
เผื่อไข่แม่หลี
ของเหลือของคงจริง
โอ้ย นี่อีกไหมขอขโมยอันนึง
มี ร่างมันจะติดคอพี่ไหม
เชิญชวนมากินด้วยกันนะครับ FC ส่วนไลฟ์ก็นู่นนะครับดูกับสิงห์ได้เลย
อุ้ย มันยังไม่ตาย sorry นะคะ อุ๊ยให้หนูตัวอันนี้
อันนี้ข้าวเหนียว
ไม่หลีมาบ้านช้างกี่ครั้งแล้วยังนะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกใช่ไหมไปเจอพี่บัวแต่
แต่ที่ไปอยู่ปริมณฑลอ่ะ
เจอสงคราม
อ๋อไปเจอแต่
ใช่ไปเจอที่นครปฐมไปเจอที่บางกระบัว
แล้วก็ไปเจอที่วัดสระบุรี
ไปเจอที่สระบุรีแล้วก็วัดอะไรอีกวัดหนึ่งอ่ะที่เขาแก้บนกันอ่ะนี่แหละ3-4 ครั้งนั่นแหละ
วัดที
แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่บัวไม่มาไม่ใช่หรอ
่ วัดลำกระดาน
ใช่ไหม
ไม่หน่อยไม่กินหรอ
เออไม่รู้ว่าวัดอะไรอ่ะ
ลำกระดานครับ
แม่นี่ขมลเป็นคนง่าย
อันนั้นไปกับป้าจิมไง
วัดลำกระดาน
ๆของมันต้องมีนะคะ
ง่ายๆเลยก็ได้
คือแบ่งเอาแบ่งไปทั้งคุณ
โอเค นะครับผม กินข้าวด้วยกันไหมแม่ครับ สวัสดีครับ
นึกถึงไปกินโต๊ะจีน